สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะมีข่าวข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทที่รัฐบาล เขาบอกว่า จะทำโครงการนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็แจกให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ จากการประชุมเมื่อห้าวันที่แล้วของคณะอนุกรรมการซึ่งยังไม่ใช่คณะใหญ่นะเป็นแค่อนุเฉยๆเขาสรุปชงกันมาสามประเด็นก็คือคนไทยจะไม่ได้ทุกคนแล้วจ้ะ ประเด็นที่หนึ่งเขาจะตัดกลุ่มคนที่มีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน หรือมีรายได้ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็มีเงินฝากในบัญชีตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป จะโดนตัดออก ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีรายได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปแล้วก็มีเงินฝากในบัญชี ห้าแสน บาท ก็โดนตัดออก และสามก็คือกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนจนบัตรสวัสดิการเดิมที่มีอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนกลุ่มนี้ อาจจะได้แน่นอนแต่ ใดๆทั้งสามข้อสรุปนี้เป็นเพียงการชงขึ้นไปให้กับกรรมการชุดใหญ่ที่เขาจะต้องเอาเข้าไปประชุมและพิจารณากันอีกครั้ง สรุปก็คือสรุปของสรุปก็คือ ยังไม่มีข้อสรุปจ้ะรอไปก่อนรอไปก่อนว่า อนุกรรมการประชุมกันแล้วได้สามข้อสรุปนี้เพื่อเอาไป เล่าให้กรรมการชุดใหญ่ฟังอีกทีนึงเออรอไปก่อนเธอสั่งให้รอฉันก็รอฉันรอได้ <laughs>